สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้ผมมาบินโดรนเบิ้งบรรยากาศภาพมุมสูงอยู่หนองเสม็ดหรือทางลงเขาช่องตะโก มีหยังละเอ็ด อยู่หนองเสม็ดเพิ่นมีงานบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชนี่ วันนี้วันที่ 18 แล้วก็มื้ออื่นมื้อนี้มีหยัง เริ่มแรกก็คือมื้อนี้มี พุทธมณฑลเย็น แล้วก็มีมวยผู้ใดอยากเบิ่งมวยมาเด้อ20 คู่นะครับมวยมีมวย 20 คู่ อยู่ก่อนลงเขาช่องตะโกนี่ยังที่เห็นในคลิปเลยนะ ทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ มื้อนี้แอดว่าจะมาหาถ่ายคลิป ว่าจะมาหาถ่ายภาพมวยนะอยากเบิ่งมวยบ่ได้เบิ่งมวยแบบสดๆโดดแล้วเบิ่งแต่ในโทรทัศน์อยากเบิ่งของจริง นี่ก็คือทางลงเขาช่องตะโกนะพี่ใหญ่ขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง ทุกท่านที่ขับรถผ่านเขาช่องตะโก หรือว่าจะขับผ่านถนนทั่วประเทศไทยขับรถต้องมีสติอย่างระมัดระวังนะอย่าประมาทนะ นี่เบิ่งมุมสูงทุกคน เห็นก็จะมีร้านค้าร้านขายปลาลูกโป่ง ลูกชิ้นอย่างนี้ตามสไตล์เหมือนสมัยเก่าเนาะ มีมวยนี่ มีสไลเดอร์ของเด็กน้อยพาลูกพาหลานมาเล่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มีหอดปลาโป่งมีหอดยิงไอ้ตุ๊กตาบ่นะ เขาทานี่เวทีมวยเตรียมคืนนี้แหละเดี๋ยวจะถ่ายภาพสวยๆงามๆมาฝาก ผมเชื่อว่าคนที่ผ่านถนนสายนี้จะเห็นนะ <laughs> จะเห็นคือมื้อนี้กับมื้ออื่นเท่านั้นเนาะเพราะว่ามีงานมื้อนี้กับมื้ออื่นมื้ออื่นน่าจะเป็นลำนะลำบวงสรวงเนาะมื้ออื่นเนาะ ส่วนเพจถนนไทยแลนด์นี่ก็ จะได้อยู่บ่นี่รอถ้าเบิ่งอีกทีนึงเพราะว่ามีโปรแกรมลงไปจันทบุรีนะลงไปจันทร์แสดงว่าไปจันทบุรีนี่ต้องมีบรรยากาศระหว่างทางจากโนนดินแดงไปจันทบุรีมาฝากแน่นอนบ่หนึ่งคลิปกับสองคลิปเราไปรอถ้าเบิ่งเด้อ เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืม นะช่อง TikTok เพจถนนไทยแลนด์ไม่มีนะมีเฉพาะใน YouTube ถนนไทยแลนด์และเพจ Facebook ถนนไทยแลนด์ถ้าเห็นใน TikTok ของปลอมสวัสดีครับ